อย่าเติมภัยให้ชีวิต อย่าเติมพิษให้ร่างกาย สวัสดีครับผมนีหกพันมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงเย็นของ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ภัยของชีวิตเนี่ยในความเป็นจริงแล้วมันมีอยู่หลายเรื่องมากเลยนะครับ มันมีทั้งภัยจิตใจภัยต่อร่างกาย แต่ที่หมายถึงในวันนี้คือภัยทางจิตใจนะครับ ภัยทางจิตใจมันคืออะไรบ้าง ก็คือความคิด คำพูดนะครับ โดยเฉพาะคำพูดของใครบางคนที่เราดูเหมือนว่าจะแสลงหูแสลงใจ นั่นเองนะครับ ที่เรียกว่าอย่าเอามาเติมให้กับความคิดของตัวเอง เพราะว่าคำว่า สิ่งที่เราไม่ชอบหรือว่า อะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีให้เราได้ยินได้ฟังอยู่รอบตัวได้เสมอนะครับ อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราไปฟังเราไป ได้ยินได้ฟังแล้วมันไม่สบายใจเราจะว่ายังไง ก็ สิ่งที่เราไม่สบายใจเนี่ยมันแบ่งเป็นสองอย่างนะครับหนึ่งคือเราสามารถ นำมาปรับตัวได้ไหม ปรับเปลี่ยนเพื่อให้มันเกิดผลดีได้ไหมหรือสองเป็นสิ่งที่สุดวิสัยที่จะปรับแก้ได้แล้ว นะครับ ถ้าเกิดเราไม่สามารถปรับแก้ใดๆได้เลยเนี่ย ก็เรียกว่า ตัดใจไปนะครับเพราะว่าไม่มีใครที่ไม่ได้ คงคงไม่มีใครที่จะเป็น บุคคลที่ประทับใจของบุคคลรอบข้างไปทั้งหมดนะครับเราเองก็หนึ่งในนั้นก็เรียกว่าเป็น ปุถุชนคนธรรมดานี่เองนะครับแต่ยังไงก็ต้อง ชั่งใจดูดีๆว่าเอ๊ะสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันถูกต้องไหม มิใช่ว่าเราก็ มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมไม่สวย จนกระทั่งว่าให้คนอื่นเขาพูดอันนี้เราก็ย่อม รู้ได้นะครับว่าเออมันถูกต้องกับที่เขาพูดไหม แล้วพอเราได้ยินได้ฟังก็ย่อมจะไม่สบายใจใช่ไหมครับพอเราฟังไม่สบายใจทางแก้ก็คือ มาแก้ตรงต้นเหตุต้นทางนั่นเองนะครับก็คือ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองอย่าให้ ต้องตกเป็น ต้องตกเป็นขี้ปากต้องตกเป็นการกล่าวหาที่ไม่ดีของบุคคลอื่นไปนะครับ เอ่อ แล้วกับร่างกายล่ะครับ ร่างกายเราก็เลี่ยงจากพฤติกรรมที่มันเป็นพิษทั้งหลายนะครับ อย่างเช่นอะไรบ้างนะครับ เอ่อ คงจะหนีห่างไม่พ้นเลยนะครับ ที่จะเป็นของหมักดองเครื่องเมาบุหรี่เหล้าเบียร์ใช่ไหมครับ ในความเป็นจริงแล้วคนที่ชอบกับ อ่า สิ่งที่ว่ามานี่ก็เยอะนะครับ แต่หนึ่งในนั้นถ้าเกิดเราเป็นคนพิการแล้วไม่แตะต้องไม่นำเอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นสิ่งที่จะลงใจเนี่ยจะดีกับเรามากที่สุดเลยนะครับ จะสร้างคุณค่าให้กับเราเองมากที่สุดเลยทีเดียว เพราะว่าอะไรครับ ปลายทางของการเสพของการ หาความสุขจากสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยจะเป็นเหล้าเบียร์บุหรี่อะไรประมาณนี้นะครับ ที่ไปในมุมนี้ยังไงก็ในที่สุดแล้วคืออันตรายกับตัวเองนั่นเองนะครับ ไหนจะมีโรคภัยมาไหนจะร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนกับเพื่อนนะครับ ตลอดทั้งการไปรวมกลุ่มนะครับ รวมกลุ่มกับเพื่อนคนที่สูบบุหรี่เนี่ย ขออภัยด้วยนะครับ ที่แสงมันอาจจะนี่ไปนิดนึง รู้สึกเหมือนแสงแดดกำลังจะเข้ามานะครับ รวมทั้งไปเข้ากลุ่มไปนั่งรวมกลุ่มรวมตัวกับเพื่อนๆที่เขาเป็นคนสูบบุหรี่ในขณะที่เราไม่ได้สูบนะครับ ที่เขาเรียกว่าฟันบุหรี่มือสองนะครับ ยังไงเราก็จะได้รับด้วยหาวิธีการเลี่ยงนะครับ อย่าให้ปอดของเราอย่าให้ร่างกายของเราต้องไปได้รับสิ่งที่เราเองก็ไม่ชอบ แล้วก็ด้วยกับเรื่องที่เขาชวนว่าเออให้เราไปพูดคุยอันนั้นอันนี้กับเขาในกลุ่มในกวนที่เขากำลังสูบบุหรี่ฟันขโมงโฉงเฉงอยู่นะครับ ก็ยังไงก็เลี่ยงจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดกับเราไม่ใช่ดีแค่วันนี้นะครับ ยังจะดีไปในวันอื่นๆ ยังจะดีไปอีกยาวนานเลยทีเดียวสำหรับคนที่ให้เหตุผลนะครับสำหรับเพื่อนคนที่หาเหตุผลพยายามจะให้เหตุผลว่าเออเราสูบมานานแล้วนะอ่าอีลัดดี้ Channel ถ้าเกิดผมพูดชื่อผิดไปยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายด้วยนะครับ ยินดีที่ได้เข้ามาพูดคุยแล้วก็ทักทายกันสำหรับคนที่หาเหตุผลพยายามจะหาเหตุผล หาคำอธิบายมาบอกว่า เอ๊ะ เราก็สูบมานานแล้วนะ บุหรี่ถ้าเกิด ทิ้งไปเนี่ย เอ เรา มันเป็นความคุ้นเคยของเรามากเลย เราสูบมา ยี่สิบ ปีแล้ว สามสิบ ปีแล้ว เออ ยังไงเดี๋ยวก็ อืม มันเป็นเพื่อนกันแล้ว มันสนิทกันแล้ว เอ่อ ณ ตอนนี้ไงครับ ณ ตอนที่เขา ยัง คิดว่า เออ ตัวเองยังแข็งแรงอยู่จะให้เหตุผลนี้ แต่ถึงวันไหนที่ว่าร่างกายมันร่อแร่ต้อง เอ่อ นอนอยู่กับที่แล้วไอทุก ยี่สิบ วินาทีเนี่ย ไปถึงตอนนั้นเขามีอีกเหตุผลหนึ่งแล้วนะครับ เท่าที่ได้มีประสบการณ์มาเจอกับเพื่อนที่เขามีพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ย เขาจะมีอีกเหตุผลหนึ่งแล้วนะครับ เขาจะมีคำอธิบายว่า ถ้าเกิดรู้ว่ามันหนักอย่างนี้ ถ้าเกิดรู้ว่ามันรุนแรงอย่างนี้ ถ้าเกิดรู้ว่ามันเจ็บปวด มากขนาดนี้ ถ้าเกิดรู้ว่า โอ้มันต้องเหนื่อยหอบขนาดนี้เนี่ย อยากจะบอกคนอื่นว่า อย่าไปยุ่งเกี่ยวจะดีกว่า นะครับ อย่าให้เราต้องไปอยู่เป็นกลุ่มเสี่ยง แล้วอย่าให้เราต้องไปถึงวันนั้นเลยครับ วันที่อยากจะบอกกับคนอื่นว่า โอ้ บุหรี่มันไม่ดี เหล้ามันไม่ดี อย่ารอให้ไปถึงวันนั้น มาปรับเปลี่ยน มาบอกตัวเอง แล้วก็ มา อธิบายให้กับตัวเองตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ จริงๆแล้ว ข้างซองบุหรี่เขาก็บอกเนาะ ว่าไม่ดีกับสุขภาพยังไงนะครับ แล้วก็ ค่าบอกเล่าตรงนี้ค่าค่าบอกว่ามันไม่ดี เขาก็ เอาที่เรานะครับ ก็คือ แต่ก่อนเนี่ย ยุคแต่ก่อนเลยตอนที่ผมยังเด็กๆอยู่เนี่ย ข้างซองบุหรี่มันไม่ได้อธิบายถึงอันตรายเหมือนกับทุกวันนี้นะครับ แต่ตอนนี้เขากำหนดว่า ให้มันมีอันนี้ด้วย เอ่อเพื่อที่จะให้ คนได้มีจิตสำนึกมากขึ้นนั่นเองนะครับคนที่จะสูบคนที่จะเสพ แต่ทั้งที่มีอย่างนั้นนะครับ เอ่อ เรียกว่ามันเป็นพฤติกรรมที่เลียนแบบกันก็ยัง จะสูบอยู่ดียังจะเสพอยู่ดี ถามว่าต้นทุนทั้งหมดที่เขาทำไปไม่ว่าจะเป็น คำเตือนอะไรต่างๆการออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆเขาเอาจากไหนก็เอาจากเรานี่เองนะครับ แต่ก่อนราคาก็ไม่ได้แพงมากตอนนี้ราคาก็เพิ่มสูงขึ้นไป แต่เราก็ยังสูบ เราก็ยังเสพกันอยู่นะครับ นอกจากที่จะใช้เงินให้หมดไปกับการซื้อเพื่อที่จะนำมาสูบนำมาเสพแล้วเนี่ย ณ ตอนนี้คือจ่ายเงินไปแล้ว แต่อีกสักพักหนึ่งอีกสักระยะหนึ่ง ก็จะต้องไปเสียเงินให้กับหมอเพื่อที่จะมาดูแลตัวเองนะครับ พอมันถึงจุดอิ่มตัวสักระยะหนึ่งนะครับ หายใจนี่ก็จะหอบเหนื่อย หอบเหนื่อยคลอแคร่คลอแคร่ในคอในปอดก็จะมีเสียงลอดออกมา และเป็นเสียงที่มีเสมหะอยู่ข้างในนะครับ เป็นเสียงที่ไม่เพราะนะครับ จะพูดเป็นประโยคยาวๆก็ไม่ได้นะครับ จะพูดเป็นประโยคยาวๆก็ไม่ได้ ทำอะไรนิดทำอะไรหน่อยก็ไม่ได้จะเหนื่อย เหนื่อยเอาดื้อๆเลยนะครับ เอ่อ จริงๆแล้วเราอยู่ของเราเป็นปกติอยู่แล้วเนี่ย มันก็เป็นความสุขที่อยู่กับเราไปยาวนานแล้วครับ เพียงการสูบมวนสองมวน ไม่ติดแล้วมั้งคิดอย่างนี้ สักพักหนึ่งก็ติด พอติดแล้ว อืม มันเป็นอะไรที่คุ้นเคยแล้ว ขาดไม่ได้แล้ว บางคนบอกว่า ถ้าเกิดไม่ใช้ความคิดอะไรมันก็ไม่เป็นไรหรอก แต่คนใช้ความคิดอย่างเราอะ <laughs> ในความเป็นจริงแล้ว คนอื่นเขาก็ใช้ความคิดกันทั้งจังหวัดทั้งประเทศเนาะ แต่คนที่ไม่สูบก็ตั้งเยอะนะครับ อย่าไปให้เหตุผลที่ผิดๆให้กับตัวเองเลยนะครับ ใช้ความคิดยังไงไม่สูบก็ได้ ใช้ความคิดมากยังไงไม่ไปเสพก็ได้ ทุกๆการสูบนะครับ ก็เขาไม่ได้ไปไหนเลย เข้าไปอยู่ในปอดของเรา พอเราเข้าไปในบ้านแค่นั้นแหละ เราก็ต้องหายใจแลกเปลี่ยน อากาศข้างนอกก็เข้าไป อากาศข้างในตัวเราก็ออกมา รู้ไหมครับ บริเวณรอบตัว รอบๆตัวของคนที่สูบเนี่ย มันจะมีกลิ่น มันจะมีแต่ความอบอวล มันจะเหม็นฉุนไปทั้งหมดเลย แต่ตัวของเราเองเราไม่รู้นะครับ เนื่องจากว่ากลิ่นอันนี้มันเป็นกลิ่นที่เราคุ้นเคยแล้ว ไม่รู้เลยว่ากลิ่นมันแรงถึงขนาดนั้น ไม่รู้เลย ไม่รู้ตัวเลย และเมื่อคนอื่นบอก ใครล่ะครับที่จะมาเป็นคนบอกกับเรา ก็คือเป็นคนภายในบ้าน เป็นคนที่สนิทกับเรา เป็นคนที่ใกล้ชิดเรา เขาบอกไปกี่ครั้งแล้วครับ ลองทบทวนดู แล้ว พอเขาบอกเราเชื่อเขาไหมเราก็แค่ได้ยิน แค่ได้ฟังแต่ว่าเหตุผล เนี่ย คือเรากับเขามีความเชื่อกันคนละอย่าง เราเชื่อว่ามันไม่เป็นไรหรอกสูบมาตั้งนานมันก็ยังไม่เป็นอะไร คิดอยู่แค่นี้คิดว่าถ้าเออถ้าเกิดไม่สูบมันปวดหัวนะมัน มีอาการอย่างนั้นนะมันมีอาการอย่างนี้ แต่ถามว่าเอ๊ะแล้ว ถ้าเกิดเราไปพบหมอไปหาหมอเพื่อที่จะ ให้เอาวิธีการของหมอมาช่วยเราเราก็ไม่เอาอีกนะครับ เราก็ไม่เอาบอกว่าเออไม่ไม่เอามันยุ่งยากมัน ต้องไปพบหมออีกเรา คนอย่างเรามันต้องไปทำมาหากินต้องประกอบอาชีพมันไม่มีเวลาเวลา อืมถ้าเกิดกลับมาทวนทีละประโยคนะครับที่เราบอกว่าไม่มีเวลาเวลาเนี่ยคือไม่มีเวลาให้กับใคร มันเป็นเรื่องของตัวเองนะครับมันเป็นเรื่องของตัวเองในอนาคต ถ้าเกิดเราไม่จัดการไม่ดูแลตัวเองในวันนี้อันนั้นคือภาระที่จะมาดูแลตัวเองในอนาคต แต่เรากำลังโยนภาระอันนี้ครับ ไปให้เราเองในอนาคต ไปโยนภาระอันนี้ให้กับ สมาชิกในครอบครัวในอนาคต พอเขาเจ็บเขาป่วย เข้ามาเนี่ย เขาก็ต้องดูแล พอเขาดูแลอันนั้นเองนะครับที่มันจะเป็น ภาระของเขาในอนาคต ลองลองพาตัวเราเองนะครับ พาตัวของเราเองไปพบหมอไป พบคนที่เขาดูแลเฉพาะทางตอนนี้ วิธีการของเขาที่จะช่วยเรายังมีอยู่ครับ มีทั้งยามีทั้งวิธีการ เพียงแต่ว่า เราจะจริงใจกับตัวเองมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเอง หลายคนเลยนะครับ ที่ แข็งใจ ว่าไม่เป็นไรคนอย่างเขา มีภูมิต้านทาน คนอื่นเขาล้มกันไปตั้งหลายคนแล้วแต่ว่า เขาเนี่ย สูบมานานภูมิต้านทานแกร่งพอที่จะอยู่ได้กับบุหรี่ อีกสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งแค่นั้นแหละครับ วันไหนที่ ฟันบุหรี่ไปรวมตัวจับกลุ่มไปก่อตั้งเป็นแก๊งเป็นพรรค อยู่ข้างในปอดแล้วเขาออกมาอาละวาดวันนั้นแหละครับ กองทัพภัยมันก็จะมาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้นั่งไอกัน ไอแบบคุกคุกคักคัก คักคักคุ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 กคักคักให้จังหวะกับตัวเอง เลยนะครับ บางคนให้เหตุผลอย่างนี้นะครับบอกว่าโอ้ ไออยู่ทั้งวันทั้งคืน เดี๋ยว ยังไงคนร้ายก็จะไม่เข้าบ้านนู่นให้เหตุผล ไกลไปถึงขนาดนู่นเลยนะบอกว่ามันเป็นข้อดีอันหนึ่งก็คือ ได้เป็นอาการนี้ได้มีโรคประจำตัวนี้ ก็คือคนอื่นมองว่าเออคืนทั้งคืนก็คือไม่ได้หลับ มันก็จริงอยู่นะครับจริงอยู่ในมุมที่ว่าไม่ได้หลับ จริงอยู่ในมุมที่ว่าต้องไอ แต่ก็ แต่ก็มันไม่ได้ดีเหมือนกับเราตามที่ให้เหตุผลไว้นะครับ อันนี้ เฉพาะบุหรี่เท่านั้นนะครับ แต่บางคนมากกว่านั้นยกระดับหรือว่าเลื่อนขั้น ให้กับตัวเองไปมากกว่านั้นก็จะมีเหล้าด้วย บอกว่าเพื่อสุขภาพนะ เช้าเป๊กหนึ่งเย็นสองเป๊ก เช้าเป๊กเย็นสองเป๊กนานๆเข้าเลื่อนขั้น เช้าสองเป๊กเย็นสองเป๊กเลื่อนแหละเลื่อนแหละเลื่อนแหละ นานๆไป มันมันค่อยๆเพิ่มไงครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ชอบมันเป็นสิ่งที่คุ้นเคย บอกว่ามันอย่างนั้นนะคือเด็กที่มาใหม่เพิ่งจะฝึก เด็กที่กำลังหัด คนที่อ่อนต่อสนาม เอออย่างเราเนี่ย มันยังไม่ออกฤทธิ์อ่าจะเพิ่มมันเองนะครับ กลายเป็น เช้าสี่เป๊กเย็นสี่เป๊กเอาเอาแล้วเอาแล้วไปสักพักสักระยะหนึ่งนะครับ ปรากฏว่ามันไม่ใช่แค่เป๊กแล้วทุกเย็นจะต้องไป ดื่มทุกเย็นจะต้องไป นั่งร่วมวงกับเพื่อน กลายเป็นเรื่องธรรมดาไปเลยนะครับ กินเหล้ากินเบียร์ กลายเป็นเรื่องธรรมดาไปเลย พอว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องที่ ปกติวิสัยเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ แม้แต่ลมหายใจเนี่ย มันก็จะมีกลิ่นก็จะ บอกอาการแล้วว่าเออเราเป็นคน ติดเหล้าเป็นคนขี้เหล้าเมายาไปแล้วนะครับ อันนี้เองที่ว่ามันเป็น ภัยที่เรามาเติมให้กับร่างกาย แค่ เรา เป็นคนพิการนี่ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับอย่ามา ลดเกรดลดระดับ แล้วก็ไปหาความไม่ดีมาเติมให้กับตัวเองเพิ่มขึ้นไปอีกเลยนะครับ เงินที่จะใช้จะจ่ายก็ต้องเสียไป เจียดกับ สิ่งที่จะใช้จ่ายในครอบครัวเจียด เงินจากส่วนอื่นๆที่จำเป็นจะต้องใช้ มาเพื่ออันนี้ มันไม่คุ้มกันเลยนะครับ จะเป็นระยะสั้นหรือระยะยาว ยังไงเราก็ไม่คุ้มกันเลย สักพักหนึ่งมาแล้ว นะครับ สิ่งที่เราไม่ต้องการ สิ่งที่เราบอกว่าเราแกร่งพอมาแล้ว ก็คือ เริ่มจะตัวเหลืองเริ่มจะตาเหลือง เริ่มจะแน่นในหน้าอก เริ่มจะทานอะไรไปก็ ไม่ค่อยย่อย ไปถึงวันนั้นอะไรครับ ที่ว่ามานี่คืออะไรฮะ ก็คืออาการของตับนั่นเองนะครับ ตับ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 อ่าเดี๋ยวได้ร้องเพลงกัน ร้องไปก็ไม่หายแล้วครับ เพราะว่ามันเกิด ปรากฏการณ์เมื่อตะกี้ ที่พูดไปเมื่อกี้ที่ให้เหตุผลนู่นนี่นั่นคือใจแข็งเป็นคนใจแข็งแต่รอบนี้ไม่แล้วเป็นคนตับแข็งตับแข็งแล้ว ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้เนื่องจากว่าทีมที่สนับสนุนแห่งการถ่ายทำคือพระอาทิตย์ ได้ส่องไฟมาโอ้จ้าเลยนะครับ ตรงตรงกับหน้า แสงอาจจะวูบวาบไปนิดนึงนะครับ เนื่องจากท่านก็อยากจะมีส่วนร่วมกับการไลฟ์สดในครั้งนี้ท่านพระอาทิตย์นะครับ ได้ส่องแสงเข้ามาจ้าเลยทีเดียว เออทีนี้ถ้าเกิดหน้าตาของผม มันดู บิดเบี้ยวน่ากลัวไปก็เหมือนกับ ผีสางนางไม้ที่ไหนถ้าเกิดเพื่อนคนไหน ไปทานเหล้าไม่ลงสูบบุหรี่ไม่ได้อันนี้ขอชื่นชมนะครับ ที่ท่านได้เข้ามาดูแล้วก็พลอยตกอกตกใจไป ส่วนเพื่อนคนไหนที่ไม่ได้สูบเหล้าไม่ได้ เอ๊ะ ผมพูดผิด อ่าส่วนเพื่อนคนไหนที่ไม่ได้ลืมไม่ได้ดื่มเหล้าไม่ได้สูบบุหรี่แล้วก็พานตกใจไปด้วยเนี่ยก็ ต้องขอโทษนะครับ ถ้าเกิดถึงกับทานข้าวไม่ได้ดื่มน้ำไม่ลงเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วย ต้นทุนของการดูแลก็จะเกิดขึ้นเมื่อ โรคมันชัดขึ้นนะครับ พอชัดเจนแจ่มแจ้งว่า โอ้เรามีอาการทางตับแล้วแหละตอนนี้ หมอบอกว่าคุ้นคุ้นหยุดหยุดเหล้านะ ตอนนี้แหละครับเราจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วแต่ปรากฏว่า โรคอ่ะ มันมันมันจะเอาอยู่หรือเปล่า หลายต่อหลายรายนะครับ ปรากฏว่าเอาไม่อยู่ และถ้าเกิด เอาไม่อยู่ตอนนั้นนะครับ ครอบครัวก็จะมีภาระเพิ่มขึ้นแล้ว ต้องมีค่าไปพบหมอต้อง เจียดเวลาของการทำงานต้องหยุดงานเพื่อที่จะ พาเราไปพบหมอ พาเราไป หายาพาไปตรวจประเมินอาการ แล้วณขณะนี้นะครับ คนที่ป่วย คนที่เป็นสมาชิกของโรงพยาบาลคนที่เป็น แฟนคลับ คนที่เป็น เอฟ ซี ของโรงพยาบาลไม่ใช่น้อยเลยนะครับ แม้แต่ที่ที่จะไปจอดรถเนี่ย ไม่มีแล้ว ทุกคนที่ไปโรงพยาบาลไม่ได้ไปกันเพื่อ ช้อปปิ้งนะครับไม่ได้ไปกันเพื่อซื้อของ ทุกคนไปหาหมอกันหมดเลย เชื่อไหมครับว่าคนมันเยอะอย่างนั้นเลย ถึงขนาดว่าไม่มีที่จอดรถพอเข้าไปด้านในก็แออัดยัดเยียด อันนี้เราคนหนึ่ง ถ้าเกิดไม่มีเราคนหนึ่งไป รับบริการจากที่โรงพยาบาล น่าจะดีนะครับ ดีกับเราเองดีกับครอบครัวแล้วก็ดีกับโรงพยาบาลด้วย เขาจะได้ มีที่จอดรถเพิ่มอีกหนึ่งคัน ดีไหมครับ ลองคิดแล้วก็ลองตัดสินใจดูนะครับ ทุกวันนี้ณขณะนี้ สภาพร่างกายเราขณะนี้ ยังพอที่จะหยุดทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วก็ยังไม่มีผลกระทบใดๆ กับเราเลยนะครับ ก็ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณ กับเพื่อนทุกๆคนนะครับที่ได้เข้ามาร่วมไลฟ์สดณขณะนี้แล้วก็เพื่อนที่ได้เข้ามาดูวิดีโอย้อนหลัง ยังไงก็มั่นใจเลยนะครับว่าสาระที่เราได้คุยกันวันนี้เนี่ย แม้ว่าจังหวะ จะโคนแห่งการพูดคุยมันอาจจะดูเนิบๆดูเหมือนไม่ค่อยสนุกแต่ว่า เนื้อหาสารอาหารที่ได้นำมาพูดคุยนะครับจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อน ที่กำลังตัดสินใจที่กำลัง ลังเลใจที่กำลัง หาวิธีการจัดการกับตัวเองอยู่ยังไงก็จะเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ได้ดูแลสุขภาพของตัวเอง ตลอดไปทั้งดูแลสุขภาพของ ทุกคนของสมาชิกที่อยู่ในครอบครัวนะครับ แค่เราไม่สูบบุหรี่แค่เราไม่หาหมอกฟันมา รมหาฟันอะไรต่างๆ เข้ามาในบ้านเนี่ย สมาชิกทุกคนในครอบครัวก็จะมีสุขภาพที่ดีกันแล้วนะครับ คนที่ไออยู่คอกแคกคอกแคก ในแต่ละวันเนี่ยก็ จะไม่มีผลกระทบมาจากฟันบุหรี่แล้ว ช่วยกันนะครับ ให้ความร่วมมือเพื่อที่จะ ดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลกับทุกๆคนในครอบครัว สุดท้ายนี้นะครับขอให้ระมัดระวังอย่าให้ร่างกายของเราต้องกลายเป็นคนเจ็บกลายเป็นคนป่วย แล้วก็ระวังอย่าให้ตัวเอง ต้องไปประสบกับความเลวร้ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคภัยหรือว่าอุบัติเหตุ เพื่อจะได้ใช้ชีวิตให้เป็นปกติสุข แล้วก็ห่างไกลจากสภาพความพิการทั้งปวงนะครับ ขอให้มี ขวัญกำลังใจแล้วก็มีความเข้มแข็ง ที่จะมาดูแลตัวเองขอให้เงินทองไหลมาเทมา จนกระทั่งว่า จับใจ ใช้ซื้อข้าวของต่างๆไม่หวาดไม่ไหวนะครับ ขอให้มีเงิน เป็นกอบเป็นกำและเป็น กองเงินกองทอง พะเนินเทินทึกจนจับจ่ายไม่ไหวจนร่ำรวยจนเป็นที่เล่าลือของชุมชนแล้วก็หมู่บ้านว่าโอ้เรานี่แหละ มีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีเงินมากมายก่ายกองนะครับขอบคุณทุกคนทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ